ได้แล้วนะครับเพื่อนๆลองชิมดูนะครับ อืม ถึงว่าดิเขาทำไมมาซื้อกันจังอร่อยครับอร่อยนะครับก็ เมืองทองนะครับเขียวหวานเมืองทอง แม่ค้าสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมยูทูบเบอร์ก็หล่อเหมือนเดิมนะครับนะครับวันนี้ก็มาถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยนะครับ เพื่อนๆมาอุดหนุนด้วยนะร้านนี้นะ นะครับเขียวหวานแกงเขียวหวานนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกกินเที่ยวนะครับสำหรับในคอนเทนต์วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวตลาดคลองถมนะครับหรือตลาดกล้วยกล้วยจังหวัดลพบุรีของบ้านเรานะครับแล้วก็ มาทดสอบนะครับกับไมค์ ดี เจ ไอ นะครับของผมนะครับไมค์ทูตัวนี้นะครับก็ยังทดสอบกันอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ว่าคลิปนี้ที่ผมอยากจะมาทำเนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เสียงมันดังแล้วก็มีเสียงรบกวนเยอะมากนะครับแล้วก็ มีคนอ่ะมีเสียงเพลงมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนกับคลองถมจังหวัดลพบุรี อันนี้มันคือขนมอะไรเนี่ยวัฟเฟิลอ๋อ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ในโซนของของกินเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปไหนไม่ค่อยได้แล้วครับก็ต้องมาจบที่ของกินที่นี่เพราะว่าของกินที่นี่เยอะมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยอะมาครับมีก็เป็นพวกเมื่อกี้ที่ถ่ายมาก็จะเป็นวอฟเฟิลนะครับ ดูแล้วน่าทานมากๆนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนตรงนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงอะไรนี่คือเยอะวันนี้ก็ถือว่าทดสอบกับไมค์ของผมด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลุยตลาดกันต่อเลยครับ
ลงไปอ่ะนะ ตายตาย
ร้านนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำเอาน้ำมะพร้าวปั่น
ใส่นมไหมคะ
ใส่นมด้วยครับ ครับเอาแก้วหนึ่ง ครับผมอุ้ย สแกนจ่ายเนาะ
โอเค
ครับพร้อมเพย์เนาะ
แก้วละสามห้าจ้ะปั่นไม่ปั่น
ครับ คนเยอะมากร้านนี้ ต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็เลยจะต้องมาลองทานดูนะครับ น้ำมะพร้าวปั่นไม้ปั่นนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ สแกนจ่ายนะครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับถึงว่าดิคนลุมเต็มเลย เราต้องจ่ายตังค์ก่อน ปึ๊บนะฮะ สามสิบห้าบาท โอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยืนรอนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ข้างๆหลังเนี่ยก็จะมีเสียงเพลงตุบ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 มาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าดังมากนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ได้ยินหรือเปล่านะครับแต่เสียงของผมตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องชัดแน่นอนนะครับ มามาซื้อกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
หลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะมาที่นี่ทีไรก็ซื้อตลอดค่ะ
ครับ อ๋อติดใจตรงไหนเนี่ย
มัน มันดีค่ะแล้วก็รสรสชาติมะพร้าวดีค่ะ
อ๋อมะพร้าวนี่คือมันดี
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะครับวันนี้ก็เลยต้องมาลองทานดูเนาะ ครับครับโอเคครับ ว่าโทษทีนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆลองชิมดูนะครับ อืม ถึงว่าดิเขาทำไมมาซื้อกันจังอร่อยครับอร่อย อืม ปั่นไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆปั่นตลอดเลยอ่ะไม่รู้เขาเมื่อยแขนหรือเปล่าเนี่ย นะครับขายดิบขายดีแล้วคนมารุมซื้อฮะ อันนี้คือขนม choc cookie dark chocolate chip นะครับ ว้าว น่าทาน ตั้งแต่มาถึงนะครับเดินวนไปหลายรอบแล้วนะครับได้น้ำปั่นมาแก้วเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็พยายามที่จะเดินหาอะไรที่มันเป็นว่าเป็น signature หรือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับกับคลองถมที่นี่กล้วยๆนะฮะโลตัสจังหวัดลพบุรีนะครับกว้างมากๆเลยนะครับตรงส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนของทางเข้านะครับ ทางเข้า ทางเข้าหรือทางออกก็ไม่รู้แล้วก็ เดินได้เข้าทุกทางนะครับประมาณนั้นแหละแล้วก็มีเป็นที่จอดรถตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่จอดรถก็กว้างนะครับ ใช้ได้เลยเข้มข้นดิ ครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วค่ะ
ครับวันนี้ไปอัปเดตไมค์มา
ค่ะ
เมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องของไมค์มันไม่ค่อยชัด
เอา
ตอนนี้พอเรามาลุยตลาดอย่างเงี้ยเสียงรบกวนมันเยอะ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านเขียวหวานเหมือนเดิมนะครับก็ เมืองทองนะครับเขียวหวานเมืองทอง
สวยเหมือนเดิม
แม่ค้าสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมยูทูบเบอร์ก็หล่อเหมือนเดิมนะครับ
เดิม
นะครับวันนี้ก็มาถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยนะครับ เพื่อนๆมาอุดหนุนด้วยนะร้านนี้นะ
ค่ะเรียนเชิญนะ
นะครับเขียวหวานแกงเขียวหวานนะครับ ยังไม่ได้ใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อื
รอสักแป๊บหนึ่งผัดไทยโบราณ
ม ครับผมร้านนี้ก็เพื่อนๆนะครับผัดไทย ยี่สิบฮะยี่สิบบาทเองเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยมันถูกจังอะ
ก็ขายแบบชาวบ้านกินได้
ทำแบบชาวบ้านกินได้อ๋อไม่แพงเลยอะ
ใช่ค่ะอร่อยด้วยค่ะ
เออเนี่ยสูตรโบราณนะฮะรับประกันความอร่อยนะครับร้านนี้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองมาดูนะครับเพื่อนๆนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบบาทนะฮะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเมนูอะไรนะข้าวผัดไข่ใช่ไหมครับ ข้าวผัดปูข้าวผัดปูหอ ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเพื่อนๆปวดขาแล้วนะครับเดินมาตั้งตั้งแต่ตั้งต้นของตลาดนะครับจนยาวไปถึงข้างในนะครับได้น้ำปั่นมาแก้วเดียวร้านนี้ก็เห็นคุณลุมคนเนี่ยลุมซื้อนะครับก็ อร่อยดีแล้วก็ในส่วนของ คุณภาพนะครับของไมค์นะครับถือว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้รับรู้แล้วนะครับว่า <laughs> เสียงนี้แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะมีเสียงรบกวนมากขนาดไหนนะครับก็เอาอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิป คอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ แล้วก็จะ นำเสนอ คลิปที่มันดีๆมีประโยชน์กับสังคมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันตลอดนะครับถ่ายเองนะครับเป็นพิธีกรเองนะครับตัดต่อเองนะครับแล้วก็ อัพ YouTube ขึ้นเองอะไรคือทำคนเดียวทุกอย่างไม่มีทีมงานนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่า มันดีนะครับ สนุกดีแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมเช็คอินอยู่ที่คลองถมนะครับ ตลาดกล้วยกล้วยนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้สนุกมากๆนะครับ มาทำประโยชน์ให้กับ ร้านค้าต่างๆ แล้วก็พาเพื่อนๆมาบุก ลุยกับ ในโซนของของกิน เพื่อนๆที่ไม่เคยมาหรือว่า อยู่จังหวัดใกล้เคียงที่ไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับ ที่นี่น่าสนใจนะครับ โอเคครับสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกนะครับ ติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ